กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมด็อกเตอร์เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์ก็อยู่กับ โปรอ้อมนะครับพี่อ้อมของเรานะครับแล้วก็ป๋าจอร์จอินดี้
ดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะท่านผู้กำกับใหญ่เลยนะเมื่อกี้ก็ทำพิธีให้
ครับ
ป๋าจอร์จอินดี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็พี่โปรอ้อมของเราก็เป็นโปรกอล์ฟ
ครับ
มือหนึ่งของโลก
อืม
เยอะเหอะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ จะให้พี่โป อ้อมอ่ะสอนกอล์ฟ
อืม
เข้าไปในเพจไหนดีพี่
กอล์ฟ
ติดต่อพี่อ่ะ
ก็ Golf Lesson Bangkok ครับ
Golf Lesson Bangkok
ใช่
นะฮะพิมพ์เข้าไปใน Google ก็รู้แล้ว
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ขึ้น Google เลย
ติดต่อพี่เขาโดยตรงเลย
ครับ
นะฮะพี่เขาเป็น แฟนของพี่จันจวงดวงจันทร์นะฮะ
ใช่ครับ
ที่พี่โปรอ้อมของเราแล้วก็ในวงการก็รู้จักพี่โปรอ้อมดีอยู่แล้วนะฮะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องที่หรือลูกหลานที่เขาชอบเล่นกอล์ฟไง
ครับ
อยากจะหาโปรเก่งๆ
ครับ
นะฮะอย่างพี่โปรอ้อมเนี่ย ต้องเข้าไปอีกทีนะฮะเข้าไปที่ไหนนะพี่
ก็ search ไปที่ Golf Lesson Bangkok ครับ
Golf Lesson
แบบ
Bangkok
ใช่
ก็ถึงเลย
ใช่
เดี๋ยวติดต่อพี่ได้ละนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
วันนี้ก็มาเสริมสิริมงคลให้พี่เขาทั้งสองท่านนะฮะ
ครับ
ครับ
ก็เพื่อจะได้ ดูแล พ่อแม่พี่น้องอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่เขาไปดูแลใช่ไหมคณะของพี่เขาอีกทีหนึ่งนะฮะ เอาละวันนี้ก็ผมก็จะทำพิธีเขาเรียกครอบครูนะฮะแล้วก็สักยันต์มหาเศรษฐีอุหลายยันเลยพี่ที่สักเนี่ยก็ เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็เป็นเศียรพ่อแก่นะขอเดี๋ยวผมจะอาราธนาสมเด็จองค์ปฐมนะฮะ แล้วก็จะใช้ คุณพ่อปลัดขิกเขาควายเผือกฟ้าผ่าตายของหลวงพ่อกวยมีองค์เดียวนะฮะมีอันเดียวที่หลวงพ่อกวยท่านสักไว้วัดโฆสิตารามนะ อันนี้ก็จะไปทางเรียกเงินเรียกทองเสน่ห์เมตตามหานิยมนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลเพราะว่า ติดต่อเพราะพี่มีลูกน้องเยอะไง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ก็ต้องติดต่องานใช่ไหมพี่
ครับ
จะได้เป็นเมตตามหานิยมใช่ไหมฮะพี่เงินทองโชคลาภอันนี้ก็จะเป็นดาบ
อ่า
หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปี 2500 ที่ท่านสักไว้สวยนะพี่นะพี่ปออ้อมยันตุ๊กตายันอะไรของท่านสักไว้เลย
ใช่
แล้วท่านก็เขียนไว้ด้วยหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม เอาละผมจะทำพิธีเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ อธิษฐานนะพี่นะ การสักยันต์อันนี้เขาเรียกว่า ขอบารมีพระพุทธเจ้าองค์แรกสมเด็จองค์ปฐมท่านสักให้ลงกระหม่อมให้ ไม่เจ็บ
อืม
แต่พุทธคุณเต็มที่ใช่ไหมพี่นะฮะ
ครับ
คุณพระนะฮะ เอาล่ะแล้วแต่ท่านจะทำไงท่านบอกให้ครอบหัวซะก่อนเลยสมเด็จองค์ปฐมท่านบอกนะ เข้าก่อนเลยนะพี่นะขออนุญาตนะพี่นะ สวดพุทธคุณก่อนนะพี่นะ ปุริมันจติสังราชาตตละโทปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยสติโนโมทะมานาอังทังสุทักขินันจติสังราชาดุนโหตาปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยสติโนโมทะมานาอังทังสุปัจฉิมันจติสังราชารูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยสติโนโมทะมานาอังทังสุอุตรัญจติสังราชากุเวโลตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาปลาอิติมันโตจุติมันโตวันวันโตยสติโนโมทะมานาอังทังสุปุริมาติสังตตละโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเมโลอุตรังตีสันจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทันทัลละมานาอังทังสุ สักเคกาเมจรุเปคิริสิคาลตเตจันตะลิเกวิมาเนทีเประเทชคาเมตลุวนาคาหาเนเคหะวัตุมีเกเตภุมมาจันตุเทวาชลาทลาวิสเมยขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวลาวาจนังสัตโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมภทันตาธรรมสวนกาโลอายัมภทันตาธรรมสวนกาโลอายัมภทันตาอิทธิฤทธิพุทธานิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่พระองค์นี้เถิดสัมปจิตฉามินาสังสีโมพมมายมหาเทวาสัพยคาปรินติพมมายมหาเทวาอภิลาภาโหตุเมมหาปุญโญมหาลโภโหตุเมมิเตภาโหติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยโคนยังสาสีเวสาวิระอิทิโยพุทธะมณีมะพุทธะสองสัมปจิตฉามิเพียงเพียงพาหาหาลือลือ พุทธกโมระเพพุตังธนกโมระเพธนังอธิกเยกายะยายะเทวนาเปียตังสุตวาอิติปิโสภวายะมะราชาโนทาเวสวรโนมรังสุขังสุโตนะโมพุทธายะชยสนากตาพุทธาเจวามาลังสวานาจาสุสสะปังละสังวิพิงสุนาลาสปาตันหังกลาเทวพุทธาทาวิกิญญากาสเปโตมหังมัตเกเตมิชลาสิโสโตมหังพุทโธธรรมโมธรรมโรจเนสังโฆโตมหังบุเรสปะกุณากโลหะตยเมนุจุโตสาลิปุตโตจทักิเนโกทันโยปิติปากาสมิงโมคคลาโนจวามเกทังเนสวเนมหังอาสุงานาทาลาวุโลกัสโปจมานาโมอุภาสุมโสตเกเกสันโตปิภาคสมิงสุโยบังคุโลนิสิโนสิริสัมปโนโสภิโตมุนิปุงกุโวกุมาลกัสโปเทโลมเหสีจิตวัตโกโสมหังวัฒเนนิจังเดสาสิกุณากโลปุโนอังคุลิมโลจะอุปาลีนันทศิวลีเทราปัจจอิเมชตานาเตเตกามมาเสสสีติมาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิวันโตชิโนสาชาลันตาเสเตเชนะอังคมังเกสุหตารัตนังปุโรโตอาสิทกเนเมตตาสุตกังตยกังปัตโตอาสิวะเมองลิมลกัง ขันธโมลปณิตันจะอาตานาเดียสุตกังอากเสชตานังอาสิเสสาปกาลสันติตาชินานา นาวาลสัญญุตาสัตตปากาลาลังตาวตาติปิตาชีชันชาตาปาลชตุปทวะอาเสสาวิยังยันตุอนันตชินาเตสาวโตเมจกิเจนะสัทธาสมถปัชเลชินาปัชลมัชฌัมหิวิหารันตังมหิตเลสัทธาปเนนตุมังสเปเตมาภุสสภาอิจวมันโตสุปโตสุลักโขชินานุภาวนาชิตุวโนธรรมานุภาวนาชิตลิสังโฆสังฆานุภาเวนะเจียนตาลโยสัทธมานุภาวะปริโตจารมิชินาปัชชะเลติสัมมาสัมพุทธัสสะศาสเนโตโสทายะสัมมาสัมพุทธัสสะศาสเนโตโสทายะสัมมาสัมพุทธัสสะศาสเนโตโสทายะ นะโมวิสโตอาคันติมายะอิติภวานะโมวิสโตอาคันติมายะอิติภวานะโมวิสโตอาคันติมายะอิติภวา ค่อยค่อยๆนับป่านะโอมอุอะมะนะโมพุทธายะสะสุมังโอมอุอะมะนะโมพุทธายะสะสุมังโอมอุอะมะนะโมพุทธายะสะสุมังนั่นแหละ สาธุ เอาล่ะเดี๋ยว เคาะก่อนป่ะ แต่ละคนทำไม่เหมือนกันไง
ครับ
แล้วแต่ท่านจะพาดลงมาใช่ไหม
ครับ
สมเด็จองค์ปฐมท่านมาทำให้ สักไว้นะบัดนะ โอ้แม่น้ำสามจอกกูจะขึ้นไปก่อบนหลังคาแค่นี้พอเดี๋ยวผมท่องในใจต่อ เอาละเดี๋ยวอมก่อนนะป้านะ เอาร่ำรวยนะเป็นมหาเศรษฐีทั้งคู่เลยป่ะใช่ไหมเรียบร้อยแล้วครับพี่โปอ้อมของเราครับ นะฮะ เอาละ